ขอยังไง
สวัสดีครับตองเองครับวันนี้มาอยู่ทงหน้าครับ พามาเบิ่งวิถีชีวิตของการดำนา เบิดบ้าน มีอยู่ หม่องเดียว <laughs>
คนไปต่างร่างไปด้วยเลย
หอยบุญเป็นคนขาดครับ กางามๆ นี่จ้างหมอลำ มาดำหน้าเนี่ย <laughs>
บัวมาหาบ่กันใช้ด่าง
มาใส่ดางกันเลย
ถ้าไม่บอกของใช้สัตว์ด่างกับนกกระด้วง
เนี่ย
โอ้ ได้แวะมาซอย
แม่น บ่มีแนวไปก็เลยมาดำหน้าซอยซื้อ
ครับย้อนอดีต
แม่น เล็บเริ่มสิโค้งแล้วเริ่มสิครบแล้ว
<laughs>
มีบ่หอยหน้าจี้ใส่วะเนาะเล็บขบเนี่ย
ใกล้แล้วเหรอตอนนี้
ไปละ
ตอนผมขี่รถเข้าไปในบ้านยังตรงนี้ยังไม่ได้ดำเลย
เพิ่นซื้อซีนมาอันเครื่องโลอันสิบ่มาดำให้มันแล้วก็ จักสิว่าจังไดเนาะ
แต่ย่านเพิ่นบอกค่ายจีนออกเด้
เอ้ยย่านเพิ่นบอกหักซีนวะ
<laughs>
มาดำหน้าเด้อจ้าเด้อ ทุกทีก็ขายหลาย
อันนี้คนแก่กะ <laughs>
ตรงนี้น้ำลึกด้วยเนี่ยเลยเอาเงา
แก่กะ มองนี้ลึกบ่ครับ
มันเลิก โอ้ลึก
พ่อใหญ่โบตันบ่ครับนะหรือผู้ใดนะ ผู้ใดครับนะ
ไอ้ ผัวไม่อ่อนโอ้ไอ้ลั่น
ไวลั่น
ไอ้ลั่น คนจากผู้เดียวคนไม่สมุด
<laughs> คือไปเอาเหมาผู้เดียวบ่อยู่หั่น
ของเพิ่น
ของเราเด้ข้องของเรา
โอ้
เรา ส่วนของพญาย ลั่นส่วนของพญายสมุดอันนี้ส่วน
ข้องไผข้องมัน
มื้อนี้หยุด
ของพญายยัน
อ๋อมื้อนี้หยุดบ่ไปใส่สะดุ้งแต่มื้อนี้บ่ได้ไปยกสะดุ้ง
โอ้ยหมู่บ้านนี่มันบ่ได้ฝนมันตก
บ่ได้เลยบ่
ได้ยังบ่ได้หลาย
ทำพ่อกลับคำแล้วไหม
หาคำแต่อยู่6 กิโลอยู่
ปื๊ด
คำ ฝนมันตกฮอดขอนแก่นเนาะว่านนี่แหม
ขอนแก่นก็ตกแรงบ่ครับ
แห้ง
มันตกแห้ง
แม่นไปมื้อวานอยู่บ่ไปมื้อวานเด้เนาะ
แม่น
ไปวัน
เดี๋ยวเขาเจ้าดำนาแล้วเขาเจ้าไปอีกอยู่
อ๋อ <laughs>
มันนั่น
หม้องนี้หม้อง คุมลึก
นางหน่อยได้หลายอยู่ ผู้เราหมาเราได้เครื่องลัง
ปื๊ดพญาหมอลำไปไกลกว่าหมู่
มาเร็วความนี้มาลำมานั่น
ดำนาเร็ว เอ้ยหมอลำมานั่นหน่อย อันนั้นใหญ่
นั่นเขา
<laughs>
สู้
สู้ๆเหลืออีกหนึ่งงาน
ดำหน้าครับดำหน้า
ทั้งดำทั้งแดงเมื่อกี้ฝนลิ่น มีแห้ง
ความทรงจำเก่าๆมันสิ ก็ได้ดำสมือมีแต่หยอดมีแต่วานหรอ
มีแต่หยอดกับหว่าน
แม่น
แล้วก็ปั่น
แม่น
บ่มีอั่นขี้คาดบ่
ไปที่ข้างมี
ปลาขี้คาด
เอาไหม
ทางนั้นน้ำลึกครับ
เขียนว่าไปแต่หน้าลมไปนี่
<laughs>
บอกไว้
เจ็บนิ้วโป้บ่ ปื๊ด เอารถขึ้นอย่างสั้นเลย สุดยอด ทางนี้เป็น แผนกลกกา
เดี๋ยวรถห่อช่าง
สิเป็นคนแก่กล้าซอยดอกบ่อยากลงตม เห็นเพิ่นว่าบ่ต้องตัดแม่นบ่ เอาไปลงน้ำก่อน
แต่มันน้ำลึก ก็บ่ได้ตัด
คันบ่อั่น เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ข้าวเนาะเพราะว่า หว่านบ่ได้คือหมู่ น้ำมาเยอะ
น้ำมากกว่านี่คือเทียบเขาก็ได้อยู่
ซุเที่ยมัน
เทียบก็หยอดได้อยู่
ใหญ่แล้วเดะเนาะปานนี้
มันเกิดน้ำ เทียบมันก็ ห้อยมาเนาะ ทีนี้มันก็มาเสียเดียวพวกมันก็เลยบ่ได้หยอด
กางามๆ
ซุ่มสันๆซุ่มนี้เอาใส่ให้อีเด้อ
เตะ
ซุ่มสันๆเรื่องเงา เดี๋ยวจะใส่ให้
ยาวๆข้างหลัง อันนี้ยาวบ่
มีดก็มีอยู่เด้อสอง มีดละสอง
เออให้เพิ่นไปตัดเอา <laughs> เดี๋ยวต้นยาวๆไปให้
เออพอเลยล่ะ
พอละติ
หาหกมัด เนี่ย ที่บ่ได้เอา
อันนี้อันยาว
พี่ สองอัน
นี่อันนี้ก็ได้
ซุ่มสัน
อันนี้บ่ได้ตัดไว้ พอดี
ไปเฮา อันนี้แก้กะ ฮึบ ไปบ่ <laughs> ดีอีหลีว่ะ กล้าพ่อบ่ แผนกแก้กล้าเนาะ ฮึบ โลกาน้ำมาท่านเลยวะยังนั่นดำไว้
ติดต่อได้ นาแกนไม่ไป
<laughs>
เล็กโห
หน้าแกน
ถ้ามีหอยนาไปอยู่พอได้ขี่ใส่ที่
หน้าแกนบ่ไปแม่นบ่ ฟาดกาเหลือหลายเลยเอาไปดำทั้ง พุ่นน้ำติหน้าทงพุ่นน้ำบ่
ของพญพงตัว
ฮะ
ก็เพียพญพงนำ แต่ตอนนี้ของพญพง
โอ้
ต้องตอนนี้ของกกองค่ะนี่ เขามันนั่นเขาจะไปเบิ่งกันหมองหน้าไม่แหล่อยู่ ให้หนึ่งมันนั่น แห้งๆเนี่ยหามันมีน้ำ
จามเอาติ
เขาอัน หยอดไว้ห้านบ่เกิดนี่
เอาไปสาม งานนี่สิเหมาผู้เดียวบ่ <laughs>
เทียน2 โล
คันบ่ได้บ่ยอมติ
งาน
ผู้ใดมา ใส่สะดุ้งไว้นี่
ไปยังนั่นนี่แหละ
ติมันย่างไปได้บ่ครับนี่
ได้ไปไหมไปยกไหม
อัน บ่สูงคักแม่นบ่
บ่ บ่เลิกดอก
ท่วม
นี่ไปทางนี้เด้
ท่วมบูทผมบ่
บอกอยู่
เดี๋ยวยางอ้อม
ไป
เดี๋ยวยางอ้อมไปทางพุ่น ไปยกสะดุ้ง อย่างนั้นกันนะ โอ้ไปได้อยู่ดอกเพราะว่า ต้นเขายังเตี้ยๆหนึ่ง หรือเปล่า ไปได้บ่เอาพี่น้อง เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ว้า ผ่านผ่าน ยกสะดุ้งจักหน่อยกันนะ อีปู กับปลาขาวโอ้
ไปแง่ง
โอ้ได้หลายตัวอยู่ มัน ปลาขาวไซส์งามๆเลยครับ เอาอีปูออกกัน เออได้4 ตัว 5 ตัว <laughs> โอ้ได้ปลาซิวอีกแล้ว
ลุงว่าเรามีอาถรรพ์เด้อแต่บ่ผ่านเครื่องสร้างไว้ไปนำเด้
เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้ ไพลั่น เอาคนเดียวเลยไพลั่น
เออตามเสื้อ
สามซื่อๆบ่
ตายเลยมัน ปวดหัวมัน
ครับยายสมุทร กล้าเบิดบ่
ปีนึง
<laughs> อิหยังคือไปดำอยู่นำคันแท้
แดงข้ามดาก
หมอเราไปตัวที่ตัวเดียวแล้ว
<laughs> กล้าเบิด
เอาผู้ใดไปตีตะหมาดไว้หันคือเขียนกวางครับ
<laughs> เดินกลาง
โอ้ยปูมือข่อย เห็น
จะปัดตื้น ดำหน้าผู้เดียวผัว
เออผัวบ่มี
บ่ตาย
บ่ตายนี่จาก
บ่ตายหิจากบ่ตายก็ได้เฮ็ดผู้เดียว
ผู้ใดอยากมาดำหน้าซอยเพิ่นก็มาเด้อ
ผู้ใดอยากใส่ด่าง
ผู้ใดอยากใส่ด่างยกสะดุ้งติ แบ่งทียกสะดุ้งเอาเองเลยนะ
มาดำหน้าซอยไว้
ผู้ใดอยากใส่ด่างยกสะดุ้งไม่เฮ็ดขว้างไว้เอา
หน้าซอยไว้บ่ให้มาลง
ดำเป็นคลอง ไว้ถ่ายยกสะดุ้งเนาะ
หน้าริมท้ายบ้านแหง
หมองนี้หมอง ปลาเนาะอุดมสมบูรณ์ก็หมู่หลายอยู่นี่
ตรงนี้แหละ
หมองหากิน
ปลาแห้งปลาขาวขึ้น ผู้ใดสิสมัครกัน
เดี๋ยวเอาเบ็ด
หน้าซอยเพิ่นมาเด้อ
เอาเบ็ดปลาไอ้อันนั่นมาใส่เนาะ ดำไปน้ำฟูน้ำก้น <laughs> ว่าเขาทาด้วยเนาะ <laughs> นี่ดำรอบหลายปีได้นี่ เจ
มันแบบโค้ง
เหมือนมันเหลือแต่หัวปีบ่ได้เฮ็ดเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงบ้านเขาพากันไป
โอ้เขาเจ้าอั่น
เขาเจ้าเลี้ยงปูมันก็เดือดร้อน อันนี้ปีนี้มันบ่มีฝนมาเขียนว่ามาท่วมเนาะ
มารอบนี้ติ
เขาเจ้าไปเฮ็ดจังซี่
เดือนหนึ่งแล้วเด้หลังจากเลี้ยงปูมา
ผู้ใดเขาเจ้าก็ตกกาว่าบ่คือเป็น
ออกมา <laughs> ดำลัดทางเด้ มา มา มาเล่นโต้ม <laughs> เปลี่ยนแปลงบ่ ง่ายมองบ่
เออ
เมื่อยแล้วบ่ กินยาก่อนว่าซั่น <laughs> เอาติ
เดี๋ยวน้ำ
นึกว่ากินยาก่อน <laughs>
ปุ่มขวายังไง
แม่น เยี่ยอีปูน้ำ
พวกเพียนซุ่มมันมาลุกก่อเขาใส่ด่าง
มันลงออกใส่ด่าง
คือที่ปูก็ต้อง
อีปูยังน้อยมันก็ขัดมันเป็น
แม่ แม่
ปลากระแยง หมักมันหมูกับไข่ไว้
เพราะว่าเขาเป็นเด็กๆอยู่ทุ่งสางหลายหลาย แต่บ่มีหอยหมองยกสะดุ้ง
ฝนตกมันกินอยู่บ่
จักบ่รู้คือกันแต่ว่าฟังเกิน
ฝนตกมันบ่กิน
เจ้าได้อยู่
แล้วมื้อนั้นบาดหลาย
เจ้าได้อยู่
หนูเคยลงยกสะดุ้งหาก็บ่พอปานนี้
ปลานิ่นปลาตะเพียนกิน
โอ้
เจ้าใส่
หาหม้องสิยกก็บ่มี
เงียพวกไอ้ไผ่เขียวพวกข้ามพวกขนมปังนี่ละ
ครับ
ถึงเขาเจ้าดึงเอาดึงเอาอยู่ นั่น
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับ สู้ๆเด้อ ไปฟาร์มกระต่ายก่อน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ